ร้อนเว้ย
เหนื่อยเว้ย
ไงพวกมึง
มาเหรอได้ปลาอะไรมามั่งอ่ะ
นี่ไงซื้อจากตลาดมาตกอะไรก็ไม่ได้โอ้ยแล้วมึงอ่ะไอ้นายเป็นไง
วันนี้ลูกค้าก็ให้ไปทำสวน
สวนมะม่วงเหรอ
สวนสนุก
สบายพวกมึงอ่ะจนแล้วยังตลกอีก
แล้วมึงไงหนองวันนี้เป็นไงวะ
ปลูกหาอะไรก็ไม่ขึ้นกูว่าจะไปลงกุ้งถ้าแม่งไม่ work อีกกูไปลงปลาลงไก่แล้วสุดท้ายไม่ดีอีกลงน้ำเต้า
โดนแดก
ใช่
กูว่าต้องหาที่ใหม่
ที่ไหนอะ
ที่ไหนอ่ะ
ก็ที่นี่ไง ที่ theicongroup มีโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ครบวงจร การตลาดดี ปูพรมสื่อโฆษณาทั่วประเทศ ระบบมีให้พร้อมแบบมืออาชีพ สินค้าดีมีคุณภาพ ซื้อขายสินค้าพร้อมจัดส่งด้วยมือถือเครื่องเดียว theicongroup อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ดี The iCon Group เปิดรับตัวแทนทั่วประเทศ